นี่เธอเดินยังไงของเธอเนี่ยแกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันมีค่ามากกว่าชีวิตของแกทั้งชีวิตอีก
สวัสดีค่ะ นัดสัมภาษณ์วันจันทร์สิบโมงเช้าใช่ไหมคะ ฉันมาถึงกรุงเทพแล้วค่ะ confirm ค่ะ ขอบคุณที่โทรมาเตือนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ yes นำบัตรอยู่ไหนอะ
นี่เธอเดินยังไงของเธอเนี่ยไม่หัดแหกตาดูหรือไงฮะคนนั่งอยู่ทั้งคนชนมาได้ โอ๊ยรองเท้าฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยนะ
ฉันขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ฉันผิดเองที่ไม่ระวัง คุณเจ็บตรงไหนไหมคะ เออ เดี๋ยวฉันเช็ดรองเท้าให้นะคะ
ไม่ต้อง ฉันเช็ดเองได้ แต่งตัวโคตรเสลอเป็นพวกบ้านนอกสิท่ารู้ไหมว่ารองเท้าฉันแพงแค่ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ ฉันผิดที่เหยียบเท้าคุณ แต่ฉันก็ขอโทษไปแล้ว ทำไมต้องมาพูดจาดูถูกกันแบบนี้ด้วย แล้วคนบ้านนอกมาทำไมเหรอคะ
แล้วจะทำไมอะ แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันมีค่ามากกว่าชีวิตของแกทั้งชีวิตอีก
งั้นเดี๋ยวฉันชดใช้ให้ก็ได้ค่ะ จะได้จบๆกันไป โอเคไหมคะ
จะมีปัญญาใช้เหรอ รู้ไหมรองเท้าฉันเนี่ยคู่ละเท่าไหร่
ฉันไม่รู้หรอกค่ะ คุณก็บอกมาสิคะ
ถิงโทษทีนะแกรอนานไหม
ไม่เป็นไรแก ฉันก็เพิ่งมาถึง
อ้าวแล้วนี่ใครล่ะ รู้จักกันเหรอ
เปล่าหรอก คือเมื่อกี้ฉันเผลอเหยียบเท้าเขา แต่ฉันขอโทษไปแล้ว แต่เขาไม่ยอมจบมาหาว่าฉันเป็นคนบ้านนอกอีก
อะ แล้วไอ้ตุ๊ดนี่ใครกันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นพวกบ้านนอกเหมือนกันน่ะ นี่คิดจะรุมฉันเหรอ
อ้าวเจ๊ถ้าไม่อยากปากมีสีเนี่ยนะคะก็พูดให้มันดีๆหน่อยจะบ้านนอกหรือบ้านไหนก็คนเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อย่ามาเทียบฉันกันหน่อยเลยฉันไม่อยากเปลืองน้ำลายไปพูดกับพวก low class อย่างพวกแกหรอก
เราอย่าเสียเวลามาทะเลาะกันเลยนะคะ คุณบอกมาเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะให้ฉันชดใช้ยังไง คุณถึงจะพอใจ
งั้นก็ได้ รองเท้าคู่เนี่ยราคาสามหมื่นบาท เป็นไงอะ เอิงแดกกันไปเลยอะเดไม่มีปัญญาใช่ไหมล่ะ
โอเค งั้นฉันจะซื้อรองเท้านี้ เราจะได้จบจบกันไปสักที
จะบ้าเหรอแกตั้งสามหมื่นเลยนะ
หู อีบ้านนอกนี่มันมีเงินนี่หว่า รวยแล้วเรา
งั้นก็ได้แต่ว่าฉันรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะ
โถพี่อยู่นี่นี่เองหนูตามหาพี่อยู่ตั้งนาน
นี่น้องคนที่อยู่ร้านเมื่อกี้นี่ ยังไงมีธุระอะไร
พี่จ่ายค่ารองเท้าไม่ครบค่ะ
โทษทีนะคะคุณน้องว่าแต่ว่ารองเท้าคู่ไหนล่ะคะ
รองเท้าคู่นี้แหละค่ะราคาที่ป้ายมันอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่พี่คนนี้จ่ายแค่สามร้อยห้าสิบบาท ยังขาดอีกสี่สิบเก้าบาทค่ะ
เอาอีนี่ทำไมตอนอยู่ในร้านไม่ทวงอ่ะมาทวงอะไรตอนนี้
ถ้าพี่ไม่จ่ายหนูหนูคงต้องขอรองเท้าคืนนะคะไม่งั้นหัวหน้าตีหนูตายแน่
เอาไป
ตายตายอุตส่าห์คุยนักคุยหนาว่ารองเท้าราคาเป็นหมื่นสุดท้ายนี่ก็โป๊แตกแบบนี้นี่บอกเลยนะคะปลอมไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะคุณเจ๊นี่มันไฮโซ low class ชัดๆ
ฉันซื้อแถมให้คุณอีกคู่ก็ได้นะคะ เอามาหรือเปล่า
เฮ้ย ฝากก่อนพวกมึง พวกมันนอกเอ้ย
ไม่ต้องตกใจนะคะเจ๊เขาฮีตก อากาศมันร้อนอะ
ช่วยด้วยค่ะขโมย หยุดเลยนะแก
เอ้ย
เฮีย
เป็นอะไรของแกเนี่ยเอะเอาไว้ไวเสียงดัง
มันเป็นขโมยรีบตามมันไปแล้ว
เดี๋ยว ไม่ต้องตามหรอกมันอันตราย
ได้ไงเฮีย ของซื้อของขายแบบนี้ร้านเราก็เจ๊งกันพอดีสิ
แกเป็นผู้หญิงจะไปตามโจรมันได้ไงล่ะ แล้วมันเอาอะไรไปบ้างล่ะ
มันเอามาม่าไปสองห่อ
โอ้ยช่างมันเถอะ คิดซะว่าทำบุญกันแล้วกัน รีบไปทำกับข้าวเถอะเฮียเริ่มหิวแล้ว
อะไรของเฮียเนี่ยขืนเป็นแบบเนี้ยพวกโจรมันจะยิ่งได้ใจเอานะ
เอานะเดี๋ยวเฮียจัดการเอง แกรีบไปทำกับข้าวไป เดี๋ยวผักจะไม่สดไป
เฮียครับ เฮียรับคนงานเพิ่มไหมครับ
ไม่รับอ่ะ ไปที่อื่นไป
ไงมาหาใคร
เจ๊รับเด็กล้างจานเพิ่มสักคนไหมครับ
แกเห็นลูกค้าในร้านสักคนไหมล่ะ
ไม่เห็นเลยครับ
เออแล้วฉันจะจ้างลูกจ้างมาทำสากกระเบืออะไรล่ะ พูดอะไรไม่คิดไอ้นี่ไปไหนก็ไปไป
เรียบร้อย
เฮีย นี่เฮียแปะป้ายผิดหรือเปล่าไม่ใช่เอามาเซลล์ลดราคาเหรอ
ไม่ผิดหรอก นี่คือโต๊ะปันสุขเฮียอยากให้คนที่ไม่มีงานไม่มีบ้านได้มาเอาไปกินน่ะ
นี่เฮียไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าโดนขโมยของจนเพี้ยนไปแล้ว
คนเราอะ ถ้าไม่อับจนหนทางคงไม่มีใครเขาอยากเป็นขโมยหรอก เฮียก็เลยตั้งโต๊ะปันสุขนี้ขึ้นมาไงล่ะ อย่างน้อยๆเนี่ย คนพวกนั้นเขาจะได้ไม่ต้องไปขโมยของคนอื่นไงล่ะ
นี่เฮียโดนตัวไหนมันเนี่ยทำไมจู่ๆนึกใจดีอยากช่วยคนขึ้นมาเฉยเลย
ตอนแกเป็นเด็กอะ เฮียเข้ามาทำงานในเมือง ตอนนั้นนะเฮียก็ไม่มีเงินแบบคนพวกเขานั่นแหละ ไม่มีคนรู้จักไม่มีงานไม่มีบ้าน ไม่มีแม้แต่เงินที่จะเอามาซื้อของกิน เฮียก็เลยเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีจะกินไงล่ะ
งั้นก็เชิญเฮียแจกใจให้หนำใจไปเลยนะฉันไปเรียนก่อนละ
อ้าวเฮียเด็กนี่จริงๆเลยนะ เอ้า น้องเดี๋ยวก่อนสิ เอา ไปซะแล้ว มานี่สิ ไม่ต้องกลัว พี่ไม่ทำอะไร ของกินพวกนี้พี่แจกฟรี เมาได้
พี่จะไม่จับผมส่งตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่จับหรอก ของกินพวกนี้พี่แจกฟรี จะเอาอะไรเลือกเลย
ขอบคุณครับ ผมต้องขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะครับ
เอาน่า ที่นายทำไปอ่ะเพราะว่าไม่มีทางเลือกนั่นแหละ แต่ว่านายอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยมาหาพี่ได้ ถ้านายไปทำแบบนี้กับคนอื่นตัวนายเองนั่นแหละที่จะเดือดร้อน
ผมเข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมจะไม่ขโมยของอีกแล้วครับ
เอาอะไรอีกไหมอยากกินอะไรเลือกได้เลย
ขอน้ำเพิ่มอีกคนหนึ่งก็พอแล้วครับ
ไม่เอาอีกเหรอแค่นั้นจะอิ่มไง
พอแล้วครับ แค่นี้พอแล้วครับ ที่เหลือเก็บไว้ให้คนอื่นบ้าง
เฮียน้ำมันหอยขวดนึงจ้ะ
ได้ครับ
อะไรอะเฮีย แจกฟรีสำหรับผู้ยากไร้ เฮีย นี่เฮียคิดอะไรอ่ะถึงมาตั้งโต๊ะแจกฟรีตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่าเฮียถูกหวยแหมมีเลขเด็ดไม่บอกกันเลยนะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกเฮียแค่นึกถึงตอนที่ตัวเองเคยลำบากมาก่อนก็เลยอยากช่วยคนอื่นบ้างแค่นั้นเอง
ดีจังเลยอ่ะเฮีย ถ้าอย่างนั้น ฉันขอร่วมบุญกับเฮียด้วยนะ ส่วนตังทอนอ่ะฉันสมทบทุนด้วย
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊ว่าแต่เจ๊จะซื้ออะไรมาบริจาคอ่ะ
แล้วแต่เฮียเลยจ้ะ
อ๋อเอ่อว่าแต่ร้านเจ๊อ่ะยังรับคนไปช่วยทำงานอยู่หรือเปล่า
ใช่จ้ะยังรับอยู่เฮียรู้จักเหรอจ๊ะ
ถ้างั้นเนี่ยผมขอแนะนำน้องคนนี้ได้ไหมครับดูท่าทางหน่วยก้านเนี่ยดีเลย
อืมงานครัวงานเสิร์ฟทำความสะอาดได้ไหมแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปจ่ายตลาดล่ะอืมโอเคถ้าอย่างนั้นฉันจะลองให้โอกาสนายสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับเจ๊ ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจทำงานครับ
ไปขอบคุณเฮียเขาเถอะจ้ะอย่าทำให้พวกฉันผิดหวังกันละกัน
ขอบคุณครับเฮีย บุญคุณครั้งนี้ ผมจะไม่มีวันลืมจริงๆครับ
ไม่เป็นไรหรอกต่อไปเนี้ยนายก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตในทางที่ดีอย่าลืมรับปากกับเฮียไว้นะ
ครับเฮีย มาครับเจ๊ เดี๋ยวผมช่วยถือครับ
นี่ครับเจ๊
งั้นฉันไปก่อนนะเฮียไปตามฉันมาเดี๋ยวพาไปซื้อเสื้อผ้าก่อน
ตั้งใจทำงานอย่าทำให้เจ๊เขาผิดหวังล่ะ
ถ้าไม่พร้อมอ่ะแล้วจะกดรับออเดอร์ทำเป็นแสงอะไรฮะ
แต่ฉันรับไม่ได้ที่พนักงานของที่นี่ใช้คำพูดคำจาด้อยค่าคนอื่นแบบนี้
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมเอาน้ำมาส่งครับ
อืมรบกวนยกขึ้นมาชั้นสี่ด้วยค่ะ
เออเออคุณลูกค้าครับเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรอีกอะ
พอดีว่าขาผมเจ็บอยู่ครับรบกวนคุณลูกค้าลงมาเอาได้ไหมครับ
ไม่ต้องมาโกหกเลยขานายเจ็บอะแล้วนายจะเอาน้ำมาส่งให้ฉันได้ยังไง
ผมไม่ได้โกหกนะครับเด็กที่ร้านช่วยผมยกขึ้นรถเออผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
เออเดี๋ยวลงไปเอาเองก็ได้เสียเวลาทำงานจริงเลยฟ้า นายช่วยลงไปยกน้ำให้ฉันหน่อยสิ
โทษทีนะพี่พลอย พอดีผมต้องรีบจัดเตรียมเอกสารไปประชุม ผู้จัดการคนใหม่กำลังจะถึงแล้ว
อะไรวะใช้นิดใช้หน่อยก็ไม่ได้ แล้วมันหน้าที่อะไรของฉันไหมเนี่ย แม่บ้านก็มาลาอะไรวันนี้ก็ไม่รู้ เฮ้ย ถ้าไม่พร้อมอ่ะแล้วจะกดรับออเดอร์ทำเป็นแสงอะไรฮะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
ขอโทษอย่างนั้นเหรอขอโทษแล้วไม่แกหอกขึ้นไปส่งน้ำให้ฉันบนห้องได้ไหม พิการแล้วไม่เจียมตัวอีกไอ้เป๋เอ้ย
คุณคะ ฉันว่าคุณใจเย็นลงหน่อยดีกว่าไหมคะ น้องเขาไม่ได้แกล้งสักหน่อย คุณก็เห็นอยู่ว่าเขาเจ็บขาจริงๆ
แล้วแกเป็นใครเผือกเรื่องชาวบ้านทำไม
ฉันก็ไม่ได้อยากจะเผือกหรอกนะคะ แต่ฉันรับไม่ได้ที่พนักงานของที่นี่ใช้คำพูดคำจาด้อยค่าคนอื่นแบบนี้
ฉันจะพูดแล้วจะทำไมแกทำไมฉัน
แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ล่ะคะ
นี่มุกใหม่เหรอ ถ้าแกเป็นผู้จัดการอ่ะฉันก็คงเป็นประธานบริษัทแล้วมั้ง <laughs>
พี่พลอย ผมมาช่วยยกน้ำแล้ว
กว่าจะมาได้นะนั่นไง
คุณฝ่า ไม่ต้องค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อสักครู่นี้เอง
เมื่อกี้นายเรียกมันว่าอะไรนะ
พี่พูดแบบนั้นได้ไง นี่คุณถิงผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทเราที่ผมบอกไง
ไอ้ไฝ เอาดีๆฉันไม่ตลกด้วยนะ
เรื่องแบบนี้มันเอามาล้อเล่นได้เหรอ
ผู้จัดการเออ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ ฉันมีสิทธิ์ตักเตือนคุณได้หรือยังคะ
ได้เลยค่ะผู้จัดการอยากได้อะไรสั่งดิฉันได้เลยนะคะ
อย่างแรก คุณต้องขอโทษพี่ไรเดอร์คนนี้ก่อน เพราะทุกอาชีพมีค่าเท่าเทียมกันหมด
เออเมื่อกี้พี่ขอโทษนะจ๊ะพอดีว่าพี่เพลียแดดมากไปหน่อยอะอย่าว่ากันนะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วเรื่องน้ำนี่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องช่วยยกขึ้นไปจ้ะฝากยกน้ำให้พี่หน่อย
ไม่ค่ะ คุณต้องเป็นคนยกน้ำนี้ขึ้นไปเอง ห้ามใครช่วยเด็ดขาด คุณจะได้รู้ถึงความลำบากของเขาบ้างไงคะ
เอาจริงเหรอคะผู้จัดการ ชั้นสี่เลยนะคะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นค่ะ อ้าว ยืนรออะไรอยู่ล่ะคะ เมื่อกี้ที่ฉันพูด คุณลืมไปแล้วเหรอ ไม่ต้องทอนนะคะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทำไมฉันต้องทำงานกรรมกรอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
คุณฝากคะ
ครับ
วันนี้แม่บ้านลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เห็นบอกว่าลาถึงพรุ่งนี้ครับ
งานให้คุณพลอยทำหน้าที่แทนแม่บ้านสักสองวันนะคะ
ได้ครับ
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะคะผู้จัดการ
คุณจะได้เข้าใจหัวอกคนบริการ แล้วก็จะได้เลิกเที่ยวดูถูกคนอื่นไงคะ
ได้ไงล่ะคะ ฉันเป็นพนักงานไม่ใช่แม่บ้านสักหน่อย
ตามใจคุณนะคะ แต่ฉันมีสิทธิ์ประเมินโบนัส และการเลื่อนขั้นของคุณเหมือนกัน
ก็ได้ค่ะ ขำอะไรไฝ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ